ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์พูดคุยกันให้กับพวกเราช่องวันสามสิบเอ็ดด้วยนะคะ
ครับ
ขอคำปริศนาเงินแสนครับ
คุณแอมคุณวินครับอย่าลืมนะครับว่าสี่คำนี้ มีความเกี่ยวข้องนะครับมีความเชื่อมโยงกันอยู่กับคำปริศนาเงินแสนนะครับ
ผมขอคำไขปริศนาคำที่หนึ่งครับ อักษร มาครับ
หกสิบวินาทีนะครับ คุยกันได้นะครับปรึกษากันได้นะครับถ้ามั่นใจแล้วกดตอบได้เลยนะครับ กดแล้วนะครับ
ระยองคือบ้านเกิดครับ
ระยองคือบ้านเกิด เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
ระยองคือบ้านเกิด พร้อมที่จะลุยต่อหรือยังครับ
พร้อมครับ
ผมขอคำไขปริศนาคำที่สองครับ อักษร มาครับ เวลาเดินอยู่เรื่อยๆนะครับ
ปรึกษากันได้นะครับ
จากเดิมที่มีอยู่ สี่สิบ สี่สิบ วินาทีหายไปเรื่อยๆนะครับ
กดดิ กดแล้วนะครับ
ผมขอคำตอบครับ
ได้รับรางวัลตุ๊กตาทองครับ
ได้รับรางวัลตุ๊กตาทอง เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เอาละ สถานการณ์ของคุณคือได้มาสองคำนะครับคำละ ห้าพัน บาท
ครับ
รวมกันเป็น หนึ่งหมื่น บาท
ครับ
แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือ
ครับ
คุณเหลืออีกสองคำ และเหลือเวลาในการ ไขปริศนาคำที่เหลือแค่หกวินาที พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ผมขอคำไขปริศนาคำที่สาม อักษรมาครับ
หกวินาทีนะครับ
ใช้คุ้มค่าครับ เมื่อเวลาหมดคุณเวลาตอบครับ
หมดเวลาครับ เหลือเวลาอีกห้าวินาทีครับ ตอบมาก่อนไหมครับ หมดเวลาครับ
คำไขปริศนาที่คุณได้เล่นไปเมื่อกี้ทั้งสามคำมีความเกี่ยวข้องนะครับ กับคำปริศนาเงินแสนของเรา
ครับ
ระยองคือบ้านเกิด ได้รับรางวัลตุ๊กตาทอง พร้อมกับคำที่สามที่อักษรยังขึ้นมาไม่ครบสมบูรณ์นะครับ
ครับผม
พร้อมที่จะไปพิชิตคำปริศนาเงินแสนหรือยังครับ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมฮะ
ผมขอ ยี่สิบ วินาทีครับ ขอคำปริศนาเงินแสน และอักษรที่คุณมีอยู่สองตัวครับ เอาละครับ ยี่สิบ วินาทีต่อไปนี้เป็นของคุณทั้งสองคนเชิญครับ
คือว่ามันว่ามันต้องเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบเป็นชื่อของนักแสดงอะไรอย่างงี้เปล่า
ระยองคือบ้านเกิด
เออคือแบบระยองเป็นบ้านเกิดของเขาแล้วเขาได้แบบทำไม
ได้รับรางวัล
ใช่ใครอ่ะ
ต้องได้รับรางวัลไม่รู้นึกไม่ออกอะ
พูดก่อนครับตอบก่อนครับ
พูดมาเลยครับ
เดี๋ยวหมดเวลาครับตอบมาก่อนครับอะไรก็ได้ครับ เผื่อใช่ครับ หมดเวลาฮะ
นึกไม่ออกเลยฮะ
นึกไม่ออกจริงๆค่ะ
คิดถึงภาพรวมก่อน ระยองคือบ้านเกิด
อ่า
ต้องเป็นคนอย่างแน่นอนใช่ไหม
น่าจะเป็นชื่อคน
ใช่
ชื่อคน
นะครับ
ชื่อคน
เป็นคนคนหนึ่งที่
ได้รับรางวัลด้วย
อ่าได้รับรางวัลด้วยแล้วคนที่ได้รับรางวัลตุ๊กตาทองต้องอยู่ในสาขาอาชีพ
อ่า
การแสดง
ผมจะให้คุณนะฮะอีกสองคำที่คุณยังไม่สามารถไขปริศนาได้คือคำที่สามและคำที่สี่
ครับ อ่ะแล้วลอง
เพื่อคุณจะสามารถตอบได้
แล้วลองดูอีกทีหนึ่งนะฮะ
ครับ
ขอคำที่สามแบบเต็มๆครับ
ภาพยนตร์เรื่องพูดพิศวาส พอคุณคุ้นไหมฮะลองดูต่อที่ข้อสี่ครับ มิตรชัยบัญชา
ชัยบัญชา
โห
โหมันต้องแบบ
รุ่น
ใช่แบบ
ต้องไม่ใช่
ต้องไม่ใช่รุ่นผมฮะ
ต้องเป็นนักแสดงต้องเป็นแบบ
นักแสดง
อาวุโส
ต้องรุ่นอาวุโส
รุ่น ผู้อาวุโ
ใช่
ฮะ
ส
ค่ะ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ ได้รับรางวัลตุ๊กตาทองจากเรื่องนกน้อยปี สองพันห้าร้อยแปด
อืม สำหรับข้อสามนะครับภาพยนตร์เรื่องทูตพิศวาสเนี่ยมีหลายเวอร์ชันนะครับแต่เวอร์ชันนี้เนี่ยอยู่ในปีพศสองห้าศูนย์เจ็ด
และข้อสี่มิตรชัยบัญชา คือพระเอกคู่ขวัญครับ
โอ้โห
โอ้
อาจจะยากไปสำหรับ
ยากไปนะ
ยากมากฮะ
สาขาอาชีพนี้
โอเคไม่เป็นไรถ้างั้น
ผมจะให้ดูนะฮะคำปริศนาเงินแสนเต็มๆ
โอ้โห
เป็นฉายา พอนึกออกไหม
มีคนตอบถูกคนหนึ่งผมได้ยินฝั่งนี้
คืออะไรครับ
ตอบว่าอะไรนะฮะ คุณเพชราชวราชครับ
นี่คือสมญานามของเขาในสมัยนั้นครับนางเอกในตานะครับหยาดน้ำผึ้งคือเมื่อเขาเล่นภาพยนตร์เรื่องไหนเนี่ยก็จะเห็นแบบตาสวยตาแบบว่าช้ำๆอะไรอย่างเงี้ยฮะใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็ชอบ
อืม ก็ไม่ธรรมดาฮะอาจจะไม่ใช่พระนางในรุ่นของเรา
ครับ
ถ้าเป็นณเดชน์คุกิมิยะคงจะตอบได้
ฮะ
ถ้าเป็นป้องณวัฒน์ก็น่าจะตอบได้
เออ
อ่าครับ
ไม่ต้องเสียใจครับพลาดเงินแสนจะได้กลับบ้านไป
นะครับ
หนึ่งหมื่น บาท